มาแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ จี ติง ที วี นะครับในวันนี้เรามาต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนด้วยเกมผีๆกันหน่อยนะฮะแต่ว่า จะไม่ได้เป็นเกมผีที่แบบน่ากลัวโดนผีหลอกอะไรอย่างงี้นะ เป็นเกมยิงผีนะฮะเราจะไปยิง zombie กันโอ้โห เกมนี้พี่หมีว่าเป็นเกมยิง zombie ที่มันที่สุดแล้วนะพี่หมีคิดว่านะฮะ เพราะว่าพี่หมีก็เล่นเกมยิง zombie ใน Roblox มาหลายเกมนะฮะพี่หมีว่าเกมนี้ แจ่มมากว่าแล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะไม่ต้องพูดเยอะนะครับคลื่นศูนย์นะฮะอันนี้ให้เราตัวเลือกตัวละครด้วยนะฮะ อันนี้จะเป็นอ่าแนวพารากอนนะฮะก็คือว่าเราจะมีพลังเวทในตัวด้วยก็คือในแต่ละตัวนี้จะมีพลังพิเศษด้วยนะครับแต่ว่าเริ่มเกมมาเราจะใช้ได้สี่ตัวนะฮะจะมี skill แตกต่างกันไปในแต่ละตัวนะครับยิงคริสตัลอะไรแบบนี้นะเป็นพลังพิเศษ อ่าถ้าอยากได้ตัวเก่งๆก็ต้องอ่าใช้การเปิดด้วย อัญมณีนะฮะ พี่หมีชอบตัวนี้โอ้โห เล่นตัวนี้ดีกว่ามันสวยดี เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวมี zombie skibidi ด้วยนะ <laughs> เมื่อกี้มี zombie หัวส้วมด้วยนะฮะโอ้โหแจ่มมากเลย เริ่มต้นมาเป็นปืนพกนะฮะ เออนี่ไม่ใช่นี่เพื่อนเรานี่ว่า ใช่เปล่า ไม่ใช่เหรอทำไมมันเดินแปลกๆวะ มันเป็นเป็นอุ้ยมาแล้ว อุ้ยโอ้โหมันอึดว่ะเฮ้ย เฮ้ย โหมันอึดมากเลยอุ้ยโอ้โหมี zombie คานด้วยอ่ะ เอ้ย โอ้ยโดนลุมอุ้ยโอ้โหมีหัวฟักทอง อืม โอ้ เฮ้ยมี zombie ลอยได้ด้วยนะ <laughs> ไหนเรามีกล่องเปิดแล้วเราจะได้ปืน เปิดครั้งละหนึ่งพันนะฮะเป็นกล่องสุ่มปืนนะ เฮ้ยโอ้โหปืนอะไรวะเนี่ย sniper เหรอว้าว เออเอาเอ้ย เอายิงไม่โดนวะ <laughs> ตอนนี้มีอยู่สามสิบหกนัด เอาเฮ้ย โอ้ยโอ้โหแรงอยู่นะ อืม เฮ้ยมาแล้วอืม อืมโอ้โหแรง ปืนนี่แรงมาก ยิงทะลุด้วยนะฮะเอ้าโอ้โหมาขวางวิถีกระสุนทำไมล่ะเจ๊ <laughs> เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์แล้วเอาไปยิงคนเอ้ยไปยิงผีนะฮะ เออ เออ เฮ้ย อืมไม่โดน เฮ้ย พี่หมียิงไม่แม่นเลยว่ะเฮ้ย นี่ สุ่มยัง อ่ะขอสุ่มต่อนะ ได้ปืนอะไรวะ อุ้ยโอ้โห อาร์ พี จี โอ้ว้าวแจ่มมากโอ้ยโอ้ยมีอยู่เจ็ดนัดเองนะ นี่โอ้โหโดนเป็นกลุ่มด้วยนะฮะ นี่ เฮ้ยโอ้โหมันเยอะอะมันเยอะมันเยอะนะมันเยอะนะ นี่ยิงแบบกวาดล้าง เฮ้ยแต่ลูกกระสุนมันน้อย เฮ้ยนั่นกระสุนเนาะโอ้โหได้กระสุนเพิ่มเยี่ยมไปเลย ยายมาแล้ว เอาทางตันไปไม่ได้ โอ้โหมาเยอะ มาเยอะงั้นต้องเจอนี่แล้วล่ะ อาร์ พี จี นี่นะ <laughs> บึ้มหุยโอ้โหมันโดนตัวเองด้วยนะ <laughs> โอ้ยพี่หมีล่วงเลยไอ้ช่วยหน่อยเร็ว เย่ขอบใจ โอ้ยโอ้ยโอ้โหมีสลับแผนที่ด้วยอ่ะ มีสลับแผนที่ด้วยนะฮะในคลื่นสิบเอ็ด เฮ้ย โอ้โหมีแยกร่างด้วย เออ เออ เอาเดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้อะไรวะ zombie ขี่พรมเหรอโอ้มีอลาดินด้วย <laughs> zombie อาบังไงอุ๊ยโอ้จะตายอ่ะจะตายพี่หมีจะตายแล้วอ่ะ เออเอาพลังไปแล้วก็นี่นะโอ้โหโหด เฮ้ยตัวอะไรวะนั่น โอ้โห โอ้โห มันมีตัว ซูเปอร์ฮีโร่ด้วย <laughs> อุ้ย โอ้โหเหมือนเป็นบอสนะฮะ zombie ซูเปอร์ฮีโร่ zombie หินก็มี มันจะอะไรขนาดนั้นเออ เออ เฮ้ยพี่หมีไปซื้อเกราะก่อน โหแล้วที่ซื้อเกราะไกลมาก อุ้ยหมื่นหนึ่งมีเพิ่มพลังให้กับอาวุธเออเอาเลยโอ้โห มี buff อาวุธด้วย ว้า แจม เป็นสีม่วงแล้วก็มีประกายไฟด้วยนะฮะเป็นสายฟ้า เออเพิ่มพลัง เพิ่มชุดเกราะ ไหนอยู่ไหนอีกมาแล้วนั่นไงอมอมโอ้โหนัดเดียว นัดเดียวขี้แตกไปเลย เออ เออโอ้โหมีอ้อยโดนลุมอย่า อย่า นี่นะ ไอ้บังโอ้โหมี ปีศาจส้วม ขี่ก้อนเมฆด้วย โอ้โหไอ้นี่โล่อันเบอเริ่มเลยนะฮะเรายิงมันยังไงวะเนี่ย เออปล่อยพลังโอ้โหโล่กันได้ด้วยนี่นะ เอออืมอืม โอ้ยโอ้โหไม่ไหวแล้วเยอะจังเลย โอ้ยสาดไปเลย อะไรที่ขาวะ <laughs> zombie มันชอบคานมากินนะฮะ คานมาโจมตี zombie ขี่พรมก็มีนะ โอ้สารพัด zombie จริงๆอ๋อ ว่าตอนนี้เริ่มยิงศัตรูไม่ไม่ไม่ทันแล้วนะฮะเราต้องไปซื้อของแล้วอะไรวะเนี่ย ปืนผายลมฮะ <laughs> มีปืนผายลมเลยคืออะไรปืนตดนะ ยิงแล้วเป็นยังไงวะ โอ้สลับแผนที่อีกแล้ว โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่ขึ้นที่สิบยี่สิบเอ็ดแล้วนะฮะ เดี๋ยวพี่หมีไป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 ซื้อปืนก่อนไปสุ่มปืนก่อน <laughs> สุ่ม สุ่มเมื่อกี้ได้ปืนกระดาษมา บ้าเอ้ย เออเอาไปอย่า เอาเพื่อนออกมาเออพลังขึ้นเตา <laughs> เออโอ้มีปืนยิงใกล้แล้วปืนยิงไกลนะฮะ perfect มาก ยิงแรงใช้ได้เลย เออ อุ้ย เข้ามาใกล้เหรอ นี่นี่นี่เออโอ้โหโหด ปืนสุดโหดนะฮะเออล่วงเป็นแถว ลูกหมดเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเออ ปล่อย skill รัวๆไอ้ เฮ้ยเยอะจัง ปึ๊บอืม อืม โอ้เอ้ย เฮ้ยเยอะ โอ้เยอะโอ้ยพี่หมีจนมุม ไป พี่หมีไปแล้วยี่สิบสามอ้าวเฮ้ยพี่หมีเหลือคนเดียว อ้าย ตายแน่คนเดียวเลยเออ อืมอืมดูสิว่าคนเดียวจะไปถึง เวฟที่เท่าไหร่นะฮะ ไอ้จะเดินไปหาผีทำไมวะ เออ เออเออเออเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยเดินไปหาผีทำไมอ่ะไอ้ไอ้บ้าเอ้ยไอ้นักธุรกิจ โอ้ย เออ โอ้โหโดนกระทืบแล้วนักธุรกิจพี่หมี เออเออ โอ้ย เออเอ้ยจะเดินไปไหน <laughs> เออนักธุรกิจพี่หมีตายหาไปแล้วมั้งน่ะ พี่หมีก็กำลังจะตายแล้วนะฮะ โอ้โอ้นั่นพี่หมีล่วงเลยเอ้ย เฮ้ยพี่หมีแพ้แล้วอ่ะ อ่ะตายเลย เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม สนุกไหมครับกับเกม Paragon Zombie นะฮะ ยิงผีมันมาก ภาพสวยมากเลยนะ พี่หมีว่าเป็นเกม zombie ที่ดีที่สุดสำหรับพี่หมีแล้วนะ มี skill ให้ใช้ด้วยนะครับ โอ้โห ยังแจ่มเลย เพื่อนเขาหนีพี่หมีหมดเลย ไม่รู้ว่าตายหรือว่าออกกันออกกันไปนะ <laughs> ทิ้งให้พี่หมีโดน zombie ลุมถึงคนเดียวเลย เฮ้ย บ้าเอ้ย อือแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่หมีขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์พี่หมีด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้พี่หมีไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย